สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะ และ เอฟ ซี เก่านะคะที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจแอดมินนะคะขอบคุณทางขอบคุณมากๆเลยนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินนะคะก็จะพามาในแนวทางนะคะลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะ งวดก่อนนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะแอดมินเจาะไม่เข้าตารางมานะคะมาแต่ตารางนะคะเจ็ดหนึ่งเห็นไหมพี่น้อง เข้าแต่ตารางนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีสี่ หก แปด ศูนย์ สอง เก้า เม็ดเดียวนะคะแอดมินให้ไปที่ สี่นะคะ มารูดสี่กันนะคะก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะ ตัวที่แอดมินเน้นก็ไม่กี่คู่นะคะตัวที่แอดมินเน้นนะคะแค่ไม่กี่คู่เนาะ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่แปดอีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น สี่ห้านะคะ ว่าจะเอาสี่เก้าไปติ๊กสี่ห้านะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า